สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ลูกเปิดเทอมไปโรงเรียนแล้วจ้า รู้สึกว่า โอ้ย มีเวลาแบบว่าได้กินได้ถ่ายคลิปนะนะ ก็เลยแบบมา enjoy กับก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ โอ้ยมันคือหลายแท้ไม่ได้สกินหมด โอ้ย หลายพูด มาเด้อพี่น้อง ลูกไปโรงเรียนก็จังได้ถ่ายคลิป <laughs> ลูกอยู่ก็คาแต่ยุ่งยุ่งยากยากว้ายคือเยอะมาก จะกินยังไงให้ไหว จะกินยังไงให้หมด มาเด้อแซ่บนำกันนะเส้นตักหมูมีด้วยนะ สดน้ำก่อนเด้ออืมแปดเต็มสิบอืมใส่ผักหลายๆเออมีแห้งอืมอืมอร่อย แคบหมูขาดไม่ได้นะแคบหมูฉันอะขาดเธอมันขาดใจอืมโคตรหนักชิ้น แม่กินข้าวกันลูกจะค่ำ <coughs> อย่าฝ่าวเด้อ แม่ลูกอ่อนต้องต้องกินเลย บ่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะนี่คือกินเร็วแท้นะ ฉันเป็นแม่ลูกอ่อนจ้า บ่มีไผสงสัยดอกว่า <laughs> เฮ็ดคลิปออกมาก็มี มีคนเบิ่งอยู่ประมาณสิบคนนี่ล่ะ อืม ผัก ผักบุ้งกับ ผักบุ้งกับเอ่อ อิหยังเกาะถั่วงอก ครับผม อืม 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 อ่า เฮ้ยบักหลายอยากกินน้ำแม่ ถามว่ากินหมดบ่ ตอบเลยว่าบ่จ้ะ <laughs> อลังการไว้ก่อนเนาะ อืม หมู โอ้ยหนอสัว โอ้ย 안녕하세요 ทำไมลูก 안녕 안녕하세요 ครับผมผมชื่อเตฮาครับ ผมชื่อเตฮาครับผม อืม อร่อย อากาศก็ร้อน กับข้าวก็ร้อน จัง เออเผ็ดพร้อมพี่น้อง เอ้ย มีตับด้วยนะตัวเอง ตับ อืม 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 ร้อน เผ็ดด้วย บ๊ายบายพ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อ